สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวสอบถามลูกค้าแล้วกันนะครับว่าจะตัดทรงอะไร ลูกค้าจะตัดผมทรงอะไรครับ
ทวิกกี้ค่ะ
ทวิกกี้ แล้วครั้งที่แล้วตัดผมทรงอะไรไป
บ๊อบ บ๊อบบ๊อบทุยกลาง
ครับผม โอเค ลูกสาวลูกสาวจะให้ตัดทรงอะไรดี
บ๊อบทุยค่ะ
บ๊อบทุย แล้วจะเอาไงดีมาด้วยกัน เอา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 คุณแม่จะตัดทรงอะไรนะ
ทวิกกี้ ทุย
เอางี้ตัดผสมกันสองทรงเลยดีไหม ข้างหนึ่งเป็นทวิกกี้ข้างหนึ่งเป็นบ๊อบทุยดีไหม
อืมเอาทรงเดียว
เอาทรงเดียวนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวดูความเป็นไปได้นะสบายมาก
มัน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 อย่างไรระหว่างทวิกกี้กับบ๊อบช่าง
บ๊อบก็คือมันก็เป็นผมยาวไงครับ
มันมันจะเหมาะกับหน้าหน้าเรามันจะเข้าไหม
ส่วน เคยตัดไปแล้วไม่ใช่เหรอบ๊อบ
เคยตัด
ก็ตัดเปลี่ยนเป็นทวิกกี้แล้วกัน หรือจะเอาแบบผสมผสานก็ได้
ทวิกกี้
โอเคก็ยืนยันทวิกกี้นะ วิธีการตัดทรงทวิกกี้นะเราหาแสกก่อนก็ดีแสกข้างนี้ใช่ไหมลูกค้า
ค่ะ
ข้างนี้นะครับเคยตัดกับช่างใหญ่ไปนานหรือยัง
ตัดไปก็ นานนานอยู่
นานแล้ว วันนี้ก็ถึงเวลาที่เหมาะสมนะที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่า ประเทศไทยก็ต้องมีผู้นำที่ วิสัยทัศน์ดี ครับ แบ่งผม ลงมานะครับมุมฉากขึ้นนะ เป้าหมายเราจะตัดอยู่ประมาณกลางใบหูใช่ไหม แล้วก็กรีดให้บาง แล้วก็ rolling cut ไปเลย กรีดลงมา แล้วก็สไลด์ออก แล้วออก ยกผมขึ้นนะ เป็น guideline มันอยู่นี่ guideline อยู่กลางใบหูนะ แล้วก็กรีดเลย มันบางแล้วก็ rolling cut ไปเลย rolling cut ไปเลย ยกสูงเลยเก้าสิบ มันไม่หมดก็ตัดใหม่ทั้งหมดก็ปล่อยไปก่อน แล้วอะไร ยกชั้นที่สองขึ้น เก้าสิบองศา guideline อยู่นี่ชั้นที่หนึ่ง เป้าหมายจะตัดอยู่นี่นะ แล้วก็เดินเดินไกลมาเลย rolling cut ไปเลย แล้วก็มาชั้นที่สอง ชั้นที่สองก็ใช้ guideline ชั้นที่สองด้านข้าง นะ guideline ครับ ยกขึ้นแล้วก็ rolling cut เลย ข้างหน้าผมเอาประมาณสัก เอา กลางคิ้วนะลูกค้านะ
ค่ะ
ไม่ต้องสั้นมากถ้าจะสั้นก็บอกเดี๋ยวจะจัดให้ ข้างหน้าก็ rolling cut ไปเลย rolling cut ไปเลย หรือลงมา ตัดปลายทิ้ง ตัดปลายทิ้ง ยกขึ้น rolling cut ตัดเลย ยกเก้าสิบองศาหมดเลย อันนี้ด้านอะไร ด้านขวานะ ความจากด้านขวา มาดู ชั้นที่หนึ่งครับแบ่งเยอะๆหน่อย ยกขึ้น เก้าสิบองศาแล้วก็ rolling cut rolling cut ชั้นที่สอง ยกขึ้นเก้าสิบองศานะ ยกเช็คดู ชั้นที่สาม ยกเก้าสิบองศา rolling cut ไปเลย ชั้นที่สี่ลากลงมาเลย เก้าสิบองศานะ rolling cut ไปเลย หวีหาคุยดูดิคุยได้ไหม โอเค ได้แล้ว ไม่ต้องรีรอนะครับเช็คแนวตั้งเลย ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ออกปลายมันออก ที่เรา rolling cut มันมัน มันบางไปมันบิน ข้างยกขึ้นไปเลย ตัวที่หนึ่งตัวที่สองไล่ไปเรื่อยๆ ตัวที่สาม ไปเรื่อย ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ที่หก ตัวที่เจ็ด เราจะตัดต่อนะครับ แนวตั้งมาเลยก็ได้นะถ้าเรามีความชำนาญแล้วเนี่ย ตัดมาเลยนะเรารู้ทรงอยู่แล้วเนี่ย ดึงมาเลยตัดเลย ไม่ต้องไปสับเขาลึกนะเพราะลูกค้าผมบาง เอาแค่เป็นทรงนะ มาเลย ตัดเลย ข้างบนก็ยกขึ้นมาเลยเนี่ย แถวที่หนึ่งตัดย้อนกลับแถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้าเนี่ย เช็คกลับไปก็ได้ recheck นะ recheck ไปเลย มันหมดแล้ว ทีนี้ก็มาข้างล่างนะครับ ข้างล่างเราก็จะมาตัดแบบ rolling cut ก็ได้ เอาที่เราถนัดนะ ผมจะตัดให้เหมือนกับข้างอะไร เหมือนกับข้างขวาแล้วกันมันจะได้ง่ายเดี๋ยวมันงง แค่นี้ก็มึนตึ๊บแล้วเนี่ย เก้าสิบองศา rolling cut ที่สอง ยกมาเลยเก้าสิบองศา ด้านข้าง เป้าหมายอยู่นี่ ก็กรีด แล้วก็ rolling cut ไป คัดไป ไป ข้างหลังก็ ไป ดู ยกขึ้นก็ rolling cut ไป ทีลงมา ตัดตรงๆเลยก็ได้เล็บปลายๆทีเดียวพอแล้วก็อะไรกรีด กรีดให้บาง นิดนึงพอ เลือกเฉพาะช่อไหนที่มีความหนานะ เราไม่ได้ทำทุกช่อ ประมาณนี้ แอบดูจอนเข้ากันไหม ซ้ายขวาเนี่ย ข้างซ้ายยาวกว่านิดนึงสไลด์ออก ทีนี้ข้างล่างเนี่ย ด้านหลังชอบสั้นหรือชอบยาว หรือพอดีพอดี
ดี
เอาพอดีพอดีนะ
อ่า
โอเค ถ้าพอดีพอดีจะตัดไปเลยนะครับ ประมาณเนี่ย ความยาวแล้วก็กรีดให้มันบางก่อน ด้วย half scissor กรีดไว้เลย กรีดกรีดกรีดไป กรีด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 แล้วก็ตัดโชะโชะ กรีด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  กรีดไป กรีดไปแล้วก็ตัด กรีดไปประมาณนี้ จะเอาสั้นกว่านี้ก็คุยกับลูกค้านะ จะเอายาวกว่านี้ก็คุยกับเขาถามเขาว่าเขาโอเคไหม พอดีเขาเขาไม่เคยตัดอ่ะก็ต้องถามเขาเยอะหน่อย ถ้าเคยตัดแล้วก็ไม่ต้องพูดเยอะตัดไปเลย อ่ะนี่ก็ยกขึ้น ไปขึ้นไปเนี่ย ไอ้ท้ายทอยมันบางเนื่องจากอะไร ท้ายทอยมัน มันหนามันยาว ยกขึ้นหนึ่ง over over silicone cut ก็ได้ ซ้ำไปนะ ถ้าทำไม่ได้เหมือนช่างใหญ่ก็กรรไกรฟันปลาสับเลยนะ จะทำให้ดู มาดูข้างนี้ก่อน ยกชั้นที่สามขึ้น มันหนาใช่ไหมยกขึ้นมา ที่สอง ที่หนึ่ง หนึ่งสองสามรัวขึ้นไปเลย ก็ได้ ยกขึ้นไปเลยตัดไปเลยนะชั้นที่สาม ชั้นที่อะไรชั้นที่หนึ่ง หนึ่งอยู่ ไป เป็นบาง ตัด ผมย้อนเห็นไหม ย้อนก็ย้อนไป แล้วก็สไลด์ไปเลย สไลด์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 ให้มันบาง หน้าเก่าหน่อย ดึงออกไปเลย ที่ลงมาเนี่ยมันเกินใช่ไหม มันเกินขอบทรงก็ตัดออก ตัดออกไปเลยนะ ออกไปเลย ทีเนี้ย เราเห็นว่ามันหนาใช่ไหม ท้ายทอยผมย้อนใช่ไหมตัดผมย้อนทิ้งด้วย clipper ตัด ทิ้ง ทวีดันขึ้นตัดทิ้ง เนี่ยกรรไกรฟันปลาเนี่ยนะครับนี่ ตัดหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเนี่ยตรงนี้ให้มันบางนะ นี่ตรงไหนมันหนามันเข้ม ยิบพอยไปเลย ฟันปลามันทำได้ทุกอย่าง สั่งตัดให้มันขาดก็ได้ สั่งให้มันตัดบางก็ได้ จะรัวขึ้นไปเลยนะถ้าจะดันรัวไปเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าที่กี่ลง หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยทำไป หนึ่งสองสามสี่ห้าพวกเนี้ย ไล่ขึ้นไปให้มันบาง ทำไป ตัดจนกว่ามันจะได้ทุยอ่ะ มันไม่ทุยก็อย่าเพิ่งเลิกตัดไปเรื่อย รีบรีบรีบ จับรีบรีบ นะสับเนี่ยมันจะง่าย เห็นความทุยไหมเนี่ย ทุยกลาง สวยๆมีผมสามสี ออกมาเป็นสีเทา ละมุน ออกแบบพยายามออกแบบให้เป็นทุยกลางนะมันจะอยู่กลางๆอ่ะ มันจะได้เป็นยกทุยสูงก็ได้นะ ถ้าเราไปซอยทุยสูงอ่ะ มันไม่สวย ที่เราก็เช็คนะ ยกเช็คขึ้นมา center ยกขึ้นมา ตัดเอาตัดออกก่อนเนี่ย ไป cutting ก่อน ความยาวเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่ ห้านิ้วนะเกินห้านิ้วตัดทิ้ง โน้มผมไปข้างหน้านิดนึง เพื่อรักษาความยาวมันจะได้ทิ้งโค้งทุยนะ นิดเดียวนะ แบบผสมผสานเนี่ยนะความยาวต้องสี่นิ้ว เกือบห้านิ้วอ่ะแล้วก็อะไร มันถึงจะอะไร จะทิ้งโค้งสวยนะยกเช็ค เช็คดูมีไม่มีก็เช็คอ่ะ ง่ายๆนะ เช็ค นะ upside down ขึ้นไปเลยนะครับ นะ เช็คแล้วเช็คอีก อันนี้คือแบบ ตัดซอยแบบไม่เซ็ตนะ ถึงความยาวไหมครับเปิดหูครึ่งหนึ่งนะ น่าจะไม่บานนะครับแล้วก็ลากใส่ พอดีนะเห็นความทุยไหม จับกลางใบหูนะครับคือไม่ใดก็ทุยสวยนะ ความยาวพอดีไหมคุณแม่ ดีนะ วันนี้จะให้ใดยังไงใด เอาอยู่ทรงมาเลยไหมหรือว่าเอาใดธรรมชาติก็พอ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติพอนะ
ค่ะ
มันดีกว่าเดิมไหมหรือว่า
ดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมเยอะเลย
ดีดีกว่าเพราะเพราะคุย
ใช่ค่ะ
ให้แม่คนให้คุณแม่เปลี่ยน
ค่ะ
ดูแลง่าย ได้ให้มันเข้าทรงไว้ จะได้เหรียญทรง ถ้าเราไม่รู้ทรงมันก็ได้ไม่ได้ทรง จำได้มันเป็นทรงไว้ เอ็นเอารูปทรง ผมใส่เป็นสเปรย์ได้ไหมหรือจะเอาแว็กอย่างเดียว
บางๆ
บางๆ ภาษาช่างแปลว่า น้อยๆใส่น้อยๆแต่อย่าเยอะ นะ เดาให้ถูก ไม่ใช่ว่าบางๆเนี่ยไปตีความหมายว่าเอาสไลด์บางๆไม่ใช่นะ ถ้าไม่แน่ใจก็ถามลูกค้าถามสองสามรอบก็ได้ ถามเหมือนคนบ้าเหมือนเราฟังไม่รู้เรื่อง อะไรจริงเราถามเพื่อความชัวร์ไง ถ้ามันพลาดมันจะได้พลาดน้อย หรือไม่ผิดพลาดเลย ไปสไลด์ออก มันเกินเกินที่มันโดนโดนหนาๆแล้วก็สไลด์ออกนะ ตัวเนี้ย สไลด์ออก สไลด์สไลด์สไลด์ออก ค่อย ตรวจสอบนะ เช็คแล้วเช็คอีก นี่หนาก็ back scissor พยายามเช็คดูข้างไหนยาวข้างไหนหนา เช็คแล้วเช็คอีก เออ ข้างนี้มันหนานิดนึง โฟกัส ถ้าไม่สวยก็จะเพิ่งเลิกตัดนะตัดจนกว่ามันจะ สวยได้ที่ได้ตำแหน่งที่เราต้องการ เข้ารูปเข้าทรงถึงเลิกนะ ปัญหาร้านตัดผมผู้ใหญ่ยาก เพราะฉะนั้นช่างใหญ่ก็สอนนะครับทุกวัน ดูเหมือนซีรีส์เกาหลีดูดูไป เช็คแล้วเช็คอีกนะ ดู ตรวจสอบดูว่าปลายผมมันหนาไหม มันรู้สึกความรู้สึก รู้สึกส่วนตัวนะ ว่า อันนี้หนา แวบแวบแรกที่เห็น ตกคัด ตรงไหนนะก็สโตกเลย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 สโตกไปเลย ร้านกำเนิดเราก็ตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินห้าสิบสองตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญนะ เขตสายไหมนะครับกทม ครับท่านใหญ่ก็รับสอนครับตัดผม ตัวต่อตัวนะจองคิวมาด้วย เราจะตัดนะครับทรงนี้จองคิวมาได้เลย โรยมาหลังบ้าน โรยมาเมื่อติดแบตก็โรยมา ลูบๆลูบๆลงแล้วก็ให้มันเป็นธรรมชาตินะกระจายกระจาย อย่าลืมที่จะใส่สเปรย์บางๆนิดหน่อย สปา ตาตาฉีดสเปรย์บางๆ ทรงทวิกกี้ทุยกลางหรือว่าทรง ตัด basic cut นะ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะเอาไปดูต่อยอดเอา ตั้งแต่ตัดตัดซอยผมนะครับหนึ่งทรง หนึ่งพันบาทนะต่อหนึ่งทรงนะครับ สีที่ธรรมชาติถูกไหม ไม่เคยย้อม
มันเคยย้อมแล้วเวลาผมมันขึ้นใหม่มันต่อขาวขึ้นมาก็เลยปล่อยไป
ก็เลยปล่อยเลยก็เลยได้สามสีไป เป็นเทาไปเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะวันนี้ลาไปก่อน ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับลูกค้าขอบคุณครับ
ค่ะ
ลูกลูกลูกสาว ลูกสาวเป็นไงบ้าง
ค่ะ
สาวเป็นไงบ้างหลังจากไดเสร็จแล้วเรียบร้อย
สวยค่ะ ออกมาสวยเลย ผมดูหนาขึ้นทุย
คาด คาดว่าน่าจะดูแลง่ายใช่ไหม
น่าจะดูแลง่าย
กว่าเดิม
กว่าเดิม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ค่ะ